สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมารีวิวหลังจากที่พีใช้งาน 7 วันกับเจ้าตัว Infinix Smart 10 กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริงครับ กับราคาที่โคตรคุ้มจาก Infinix ในปี 2025 ซึ่งพีทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา 1,990 บาทนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ให้ CPU มาดีจริงครับ เป็น CPU Unisoc T7250 Octa Core พร้อมกับตัวนี้แบตให้มา 5,000 มิลลิแอมป์ตัวนี้ Fast Charge 15 วัตต์ กับบอดี้ที่สามารถกันฝุ่นกันน้ำได้ที่ IP64 ลำโพงคู่ DTS ปรับตัว Ultra Volume ถึง 200% บอกเลยว่าจัดเต็มจริง พร้อมกับหน้าจอ 6.7 นิ้ว หน้าจอ refresh สูงสุดคือ 120 Hz มีตัว Infinix AI ด้วยแบบนี้ให้เรามากับงบ 1,990 บาท ถือว่าคุ้มจริงครับ ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ บางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งผมราคาอาจจะไม่ได้ให้กดเช็คราคา และก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้าผม มาดูว่าหลังจากที่พี่ทำการใช้งาน 7 วันกับเจ้าตัว Infinix Smart 10 จะเป็นอย่างไรนะครับ ให้ดูก่อนว่าดีไซน์ในความสวยงามของตัวนี้ ส่วนตัวรู้สึกว่าดีไซน์ในการเก็บ detail งานประกอบถือว่าทำออกมาได้อย่าง perfect จริงครับนี่ คือบอดี้ของตัวเครื่องมีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ อันนี้ขอชื่นชมตัว Infinix จริงครับ พร้อมกับความบางของตัวเครื่องนะ ตัวนี้ 8.2 มิลลิเมตรพร้อมกับตัวน้ำหนักคือ 187 กรัมครับ ในการจับนะสำหรับพีพกพาไปใช้งาน รู้สึกว่าในการจับพกพาง่ายนะครับผมตัวนี้น้ำหนักถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้แล้วก็เบาครับผมตัวนี้นะครับ นี่ ถือว่าเก็บ detail ในการออกแบบตัวเครื่องถือว่า perfect มานี้ขอชื่นชมครับ ด้านล่างมีพอร์ต Type C มีรูหูฟัง 3.5 ลำโพง 1 ตัว ลำโพง 2 ตัวบริเวณด้านบน ก็ถือว่าลำโพงให้เรามาจัดเต็มจริงครับ ตรงโมดูลกล้องผมให้เรามาคือดีจริงครับ อันนี้ขอชื่นชมกับกล้องหลัง 8 ล้านมี auto focus แล้วก็กล้องหน้าแบบเจาะรู 5 ล้านให้เรามาผม ซึ่งบอกเลยว่าดีไซน์มีความสวยงามจริงครับ หลังจากพีใช้งานมา 7 วัน บอดี้บอกเลยว่าในการป้องกันการหล่นการตกถือว่า support ระดับหนึ่งได้แล้วตัวนี้บอกเลยว่า work จริงครับนี่ มาดูว่าเฮ้ยหน้าจอเป็นอย่างไรบ้างกับหน้าจอ 6.7 นิ้ว หน้าจอสีสันตอนนี้ให้มาบอกเลยว่าสีสันดีจริงครับ กับหน้าจอ IPS LCD ครับผมตัวนี้ HD Plus กับตัวนี้ refresh ปรับสูงสุดคือ 120 Hz ครับ ถือว่าในการปรับตัว refresh อันนี้ขอชื่นชมตัว Infinix ที่ทำออกมาได้อย่าง Perfect จริงครับ สามารถปรับเป็นมาตรฐาน 60 เฟรม หรือว่าปรับเป็น 110 เฟรมมาผมตัวนี้ได้ ถือว่าเอาตรงนะพีใช้งานมาในการปรับตัวหน้าจอ ถือว่ามีความ smooth จริงครับ ในการกดในการ touch อันนี้คือโทรศัพท์ของฉันก็จะบอกว่าสเปคเครื่องเราใช้ปัจจุบันความจุเท่าไหร่ผมตัวนี้พี่ผมใช้งานคือรุ่น base model นะแรม3กิกบวกเพิ่ม3กิกสามารถปรับตัวแรมเสมือนจริงได้คืออันนี้ครับผมนี่2กิก3กิกหรือว่า1กิกตามที่เราตั้งค่าได้ผมตัวนี้นะ ถือว่าให้มาโอเคมากเลยผมตัวนี้ กล้องหน้ากล้องหลังก็ 8 ล้านเนาะแบตให้มา 5,000 หน้าจอ HD Plus กับตัวนี้ Android 15 Gold Edition นะครับ ก็ถือว่าเป็น Android ที่ใช้งานแล้วมีความ smooth แล้วกินพลังงานน้อยจริง อันนี้ขอชื่นชมครับ แล้วก็ Support Wi-Fi 2.4 Wi-Fi 5 นะครับผมตัวนี้นะ แล้วก็สามารถแชร์ Hotspot ซึ่งพี่นำไปแชร์ Hotspot แล้วรู้สึกว่าแชร์ผ่าน Wi-Fi 5 และ Wi-Fi 2.4 ได้เช่นกันนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้อย่าง perfect มาก อันนี้ขอชื่นชมนะครับ ซึ่งพีก็ใช้งานมารู้สึกว่า เฮ้ย ให้มาดีมากในการแชร์ความถี่ที่5กิกะไบต์นะครับผม5กิกะเฮิรตซ์นะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ถือว่ามุมมองพีนะใช้งานมาตัวนี้ก็บอกเลยว่ามันโอเคมากเลยครับ เสียงก็สามารถปรับตัวนะครับผมลำโพงได้เป็นเสียงแบบตัว DTS นะครับ สามารถปรับเป็นเพลงวิดีโอเกม แล้วก็ smart ถือว่าในการปรับก็ปรับง่ายนะครับผมตัวนี้นะครับนี่เอาตรงนะเป็นมือถือที่ใช้ครบจบจริงครับ กับงบ rate ไม่เกิน 2,000 อ่ะ ส่วนตัวคิดว่าคุ้มมากครับ แล้วก็มีฟังก์ชันพิเศษผมตรงนี้ มีตัว Dynamic Bar ผมก็คือการที่เราทำการชาร์จแบตมันจะเด้งขึ้นมาบริเวณด้านบนของตัวเครื่องนะครับผมบริเวณมุมนี้คือเด้งขึ้นมา เช่น การปลดล็อกด้วยใบหน้า การโทร เครื่องบันทึกเสียง ภาพเคลื่อนไหวในระหว่างชาร์จ อย่างเช่นพีทำการชาร์จแบตครับผม มันก็ทำการเด้งขึ้นมาบอกเราว่า เฮ้ย ตัวนี้กำลังชาร์จแบตนะครับ บอกเลยว่ากราฟิกตัวนี้ทำออกมามีความสวยงามจริงครับ อันนี้ขอชื่นชมครับ แล้วขึ้นบอกว่าเป็น fast charge นะนี่ครับผม ซึ่งบอกเลยว่ากราฟิกตัวนี้ อันนี้ขอชื่นชมครับว่าเป็นกราฟิกที่ดูดีมากเลยครับ นี่ อันนี้คือฟังก์ชันของตัวเครื่องก็มีให้เราครับผมครบนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่แบตก็ถือว่าอึดครับ 1 วันเพียงพอมากผมหลังจากพี่ทำการใช้งานมา มาดูว่าตัวกล้องเป็นอย่างไรหลังจากพี่ไปสัมผัสกับตัวกล้องมา รู้สึกว่าในการถ่ายในการจับโฟกัส ตัวกล้องตัวนี้ใช้งานมา 7 วันบอกเลยว่า ใช้งานง่ายครับ แล้วก็ในการถ่ายรูปก็ UI อ่ะตัว Xiaomi ทำ UI ออกมาได้ดูดีมาก อันนี้ขอชื่นชมกับ UI แล้วก็มีโหมดวิดีโอคู่ให้เราผม แล้วก็มีการถ่ายวิดีโอผมสูงสุดในการถ่ายตัวนี้คือพีว้าวมากคือการถ่ายคือ 2K ครับ แล้วก็ 30 เฟรมด้วย บอกเลยว่าในการจับโฟกัสรูปภาพถือว่าใช้ได้ผมสับพีนะตัวนี้นะครับ นี่ 8 ล้านมุมมองพีนะก็ถือว่าเหลือๆผมตัวนี้นะครับ มีหมวด Beauty ด้วยนะครับ แล้วก็มีภาพบุคคลผมให้เราถ่ายด้วย ถือว่าเอาตรงนะมันดูดีมากผมตัวนี้เนาะนี่ครับ พี่ก็ใช้งานมาประมาณนึงแหละบอกเลยว่า work จริงครับผมตัวนี้นะสีสันก็ถือว่ามีความสวยงามทั้งกล้องหน้ากล้องหลังก็บอกเลยว่าครบจบจริงครับสำหรับกล้องหน้าพี่ชอบมากกับตัวกล้องหน้าที่สามารถถ่ายเป็นหมวด Beauty หรือว่าการปรับ Portrait หน้าชัดหลังเบลอตัวนี้ก็สามารถทำได้ครับ ซึ่งพี่รู้สึกว่าเฮ้ยตัว Infinix Smart 10 ทำออกมามุมมองพี่นะถือว่าทำการบ้านได้อย่างโอเคมากเลยสำหรับเรื่องกล้องตัวนี้เนาะบอกเลยว่าใช้งานเรื่องกล้องถือว่าสบายหายห่วงนะครับมาดูว่าเรื่องเสียงเป็นยังไงบ้างสำหรับลำโพงตัวนี้ให้มาเป็นลำโพง 2 ตัวมาดูว่าในการขับเสียงจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมมาดูว่าเสียงเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อพีทำการใช้งานคู่กับตัว Smart 9 มารู้สึกว่าตัวนี้เสียงจะดีกว่าเจ้าตัว Smart 9 นะครับ
Still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo.
เสียงสพีนะลำโพง 2 ตัวกับงบ 1,990 บาทตัวนี้ เสียงเบสเสียงกลางให้มาถือว่าเหมาะสมมากเกินค่าตัวไปเยอะจริง ในเรื่องของคุณภาพเสียงครับ ยืนยันจาก PP เลยว่าตัวนี้เสียงคุณภาพถือว่าให้ 10 เต็ม 10 กับงบ 1,990 บาทตัวนี้นะครับมาดูว่าหน้าจอตัวนี้ในการสู้แสงสูงสุดคือ 700 นินจะเป็นอะไร ซึ่งหาได้ยากมากกับมือถือเรทราคา 1,990 บาท ที่สามารถทำการสู้แสงได้เยอะขนาดนี้ครับ แล้วก็เปิดได้เป็น 1080p 60 เฟรมครับ เห็นว่าสีสันของหน้าจอมีความสวยงามจริงครับ อันนี้ขอชื่นชมตัว Infinix กับผม Smart 10 เลย รู้สึกว่าเป็นมือถือที่ดีไซน์ของหน้าจอใช้ได้มากๆผมตัวนี้นะครับ นี่หน้าจอ คือแบบเกรดหน้าจอให้มาดีจริง อันนี้แบบไม่อยากจะอวยเลยว่ามันดีจริงอะครับผมตัวนี้นะครับ คือสีสัน skin tone ของภาพดูแล้วในการใช้งานถือว่าง่ายดายจริงครับสำหรับผมการเล่นเกมของ CPU Unisoc T7250 นะผมตัวนี้เล่นเกม ROV ปรับเป็น 60 บอกเลยว่าตัวนี้สบายหายห่วง เกม Free Fire ปรับกลางๆก็ถือว่าเพียงพอมากครับผมตัวนี้ PUBG เนาะพี่ปรับเป็นคำว่าลื่นไหล ก็ถือว่าใช้งานในการกดในการทัชก็มีความ smooth ครับ เกม Genshin Impact ครับ พี่ปรับเป็นค่า default ต่ำๆก็ถือว่าเล่นได้นะผมตัวนี้เนาะมุมมองพี่นะเล่นเกมก็อยู่ในเกณฑ์ที่สับพีเกินค่าตัวถ้าเปรียบเทียบกับงบกับราคา 1,990 บาท Unisoc T7250 Octa Core ถือว่าทำออกมาได้อย่าง perfect มากสำหรับพี่นะ งบตัวนี้ถือว่าคุ้มจริงครับ พี่จะขอแนบลิงก์นะในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มาตามที่พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้าผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ ถ้าพี่พูดผิดพลาดประการใดขออภัยจริงๆนะผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามกดกระดิ่งช่องพีเพนะผมสำหรับวันนี้ขอบคุณอีกครั้งครับ